เฮ็ดหน้ามันแข็ง
ห่อคำใหญ่ๆ ไปเลยพี่น้อง
หวานเลย
อะไรนะคะ
หวานเลย พ่อเรียกอะไรอ่ะ
ไปจ้ะ
ตับบิน
สวัสดีจ้าพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวและก็ทางต่างประเทศ มื้อนี้มาพบกับสาวตาลคนเก่าคนเดิมอีกแล้ว มื้อนี้สิพามากินซอยจุ๊จ้ะพี่น้อง ก็สิมี 30 กีบ มีตับ แล้วก็มีเนื้อสดๆ เลยจ้ะ มาแซ่บๆ ไปนำกันจ้ะพี่น้อง ผักกินกับเฮาก็หลายแฮงจ้ะ มา มาแล้วก็ลุยเลย อยู่กับหลานสาว มานี่ มานี่ สวัสดีก่อน มาสวัสดีก่อน สวัสดีค่ะ <laughs> มา ประเดิมจ้ะ ตับ แจ่วเพี้ยขมๆ คือเก่าเลยจ้ะพี่น้อง ไป หวาน ข้าวเหนียวจ้ะ ข้าวก็ติดมือพี่น้อง แจ่วเพี้ยเฮา ใส่กับเนื้อคำใหญ่ๆ ไปเลย ไปจ้ะ
เหลือหนึ่ง
บรรยากาศก็อยู่หน้าบ้านจ้ะพี่น้องมื้อนี้
หมดแล้วอ่ะ
ซอยจุ๊
หมดแล้ว
หนูจะเอาซอยจุ๊ไหมคะ ไปจ้ะ ขมอำลำคือเก่าจ้ะพี่น้อง ผัก สะระแหน่
เอาสว่างเลย
อะไรนะคะ
เอาแบบสว่างเลยเหรอ
30 กีบ พันตับ พันเนี่ย
เข้าไปในบ้าน เอาอันนี้ไปกิน
ไปจ้ะ
ไม่ได้แล้ว
หวาน
มันทำผักแบบนี้ได้
<laughs> เขาติดมือจ้ะ ขอโทษขออภัยกับผู้บ่กินนำเด้อพี่น้อง
ทำไมไม่ไปตรงนู้นล่ะ ต้นไม้ชนหัวเลย
อืม
ต้นไม้ชนหัวเลย หัวชนต้นไม้
<laughs>
ทำไมถ่ายต้นไม้ด้วยอ่ะ
จะได้สวยๆ มาสวัสดีเหรอ
ไม่เอา
เอ้า
อะไรสีแดงๆ อะไรสีแดงๆที่มีเลือดอ่ะ
เขาติดมือ ไหนอะ
เลือด
ตับ เอาไหม
ไม่กินหรอก
กินตับไหมคะ
ไม่กิน จะหมดแล้วอะ
อะไร
น้ำจิ้ม มันอยู่นานเลยเหรอ ฝามา นี่เอาฝานี้มาด้วย
หนูเอาฝามาทำอะไรคะ
ก็เอาฝามาปิดตาไง
ตับจ้ะ
ปิดหน้าแบบ ให้หน้ามันแข็ง
ห่อคำยังไงไปเลยพี่น้อง
หวานเลย
อะไรนะคะ
หวานเลย พ่อเรียกอะไรอ่ะ อันนี้เราเรียก
<laughs>
อะไรอ่ะ
บ่ได้กินซอยจุ๊พี่น้อง ข้าวเหนียวนี่ติดมือเลยจ้ะ จะว่าเป็นอีหยัง
ทำไมไม่กดเลย ทำนานๆเลยเหรอ ทำนานๆเลยเหรอ
ใช่ค่ะ ทำนานเลย
จะได้มีเยอะใช่ไหม
ใช่ จะได้มีเยอะ
จะได้
ๆ กินตับไหม
เสียงจะได้เยอะเหรอ
ใช่ค่ะ กินตับไหม
ไม่กินหรอก
ไม่กินหรอกคะ
ตับเหม็น
<laughs>
หนูตัดคนนี่แหละ ถ่ายนานๆ แล้วไมค์อยู่ ทำไมมันไม่เสียง
มันต้องได้ยินตอนเปิด
ทำไมไม่เปิดไมค์อันเล็กอะ
เปิดอะไรนะ
เปิดไมค์อันเล็ก ทำไมไม่เปิดไมค์อันเล็ก ทำไมไม่เปิดไมค์อันเนี้ยเล็กๆอะ
มันเป็นสาย
สายอะไรอะ
สายเสียบไมค์
ทำไมไม่เอาไปใส่อะ เผื่อมันแบตหมดเหรอ
ใช่ค่ะ เผื่อมันแบตหมด
ถ้ามันแบตหมดเอาชาร์จได้เลยเหรอ
ใช่
ถ้าแบตยังไม่หมดไม่ใช่ชาร์จเหรอ
ไม่ชาร์จค่ะ น้าตาลเพิ่งชาร์จมา
แม่ตาลไปซื้อมาจากไหน
อะไรนะคะ
แม่ตาลไปซื้อมาจากไหน
ไปซื้อมาจากอะไรนะ
จากไมโครเวฟ
<laughs> ว้าว
ข้าวทำไมไม่กิน
อืม
มันกล้วยหมดแล้ว
หืม
มันกล้วยหมดแล้ว ให้เรางูก็เข้ามากิน
เอากล้องไหม สวัสดีค่ะก่อน เอา
เอานะ เอามือจุ่มน้ำโค้กนี่
หืม
เอามือจุ่มน้ำ ไม่ก็กินแตงกวา กินแตงกวาแท่งใหญ่ๆ ไม่หวานไหม
ได้ค่ะ ระวังมันหัก ไม่ได้ทับเด้อ หลานน้อยพี่น้อง มาเล่นนำ ค่ะ
กินเสียงอะไร
หืม
เสียงอะไร
มะเขือ เอาไหม
ทำไมเหลืองมันไม่กิน
อันนี้ตับ เอาไหม หยอกหลานซื่อเด้อจ้ะพี่น้อง ให้เปียทั่วลง เนื้อสดๆ แดงดีค่ะ เอี้ยง ตับ
เราจะนั่งตรงนี้
เอามา
โอเค ตอนค่ำๆ เหรอ ก็อัดตอนเช้าสิ
อะไรนะ
ก็อัดตอนเช้าสิ
ตอนเช้าไปทำงาน
งั้นเขาก็รีบกินสิ ไปกินที่ทำงานเลยเหรอ
ตื่นไม่ทัน ตื่นไม่ทันค่ะ
ยังไม่ได้กิน
ฮะ ก็เหมือนหนูไปโรงเรียนไง ตอนเช้าหนูก็ไปโรงเรียน
หนูก็กินข้าว หนูไปกินข้าวที่โรงเรียน
แล้วอาจารย์ก็ไปกินข้าวที่ทำงาน
ก็กินข้าวที่บ้านทะเล
ฮะ
ถ้าหนูไป
ใช่ ถ้ากินข้าวที่บ้านก็สายแล้ว ไปไหม ไป มา บ๊ายบายก่อน ไปเด้อจ้าพี่น้อง จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์สาวตาลพากินนำเด้อจ้า มื้อนี้ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้เด้อจ้า มา บ๊ายบาย มาทำแบบนี้
ไม่เอา
มาทำแบบนี้ ไม่เอาจั่งใด ไปแล้วจ้าพี่น้อง สวัสดีค่ะ
ไม่เอา